เช้านี้วันที่ 27 เวลาประมาณ 9:40 ระวังระวัง เขาที่สูงประมาณ 1,700 เมตรครับชื่อเขาโซละ ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับ ขึ้นมายากมากครับแล้วก็ลื่นมากแต่ว่าดูจากนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเขาจะอายุมากทั้งนั้นเราเพราะนั้นเราก็ไม่ยอมแพ้ ครับตอนนี้ก็มี ปาปารัสซี่มาแอบถ่ายด้วย บรรยากาศดีมากฝนปล่อยเล็กน้อย เช้านี้สุดยอดมาก จริงๆอยากจะขึ้นไปบนนู้น
ขึ้นมาขึ้นมา แค่นั้นพอพี่
เดี๋ยวช่างกล้องตามมา บอกว่า slippery คือระวังลื่น ให้ระวัง
slipper นี่รองเท้าพี่
slippery ระวังลื่น ระหว่างทางก็จะพบชาวเกาหลีเต็มไปหมด ก็แน่นอนแล้วครับประเทศเขา ตรงนี้จะขึ้นยากนิดนึงนะครับ
เอาพี่
ผมจะขึ้นไปอีกสักหน่อย โอ้โหมุมนี้ หวาดเสียวมากเลยครับตรงนี้
มุมนี้เป็นไงพี่
มองลงไปแล้วจะเห็นเป็นเหวลึก ผมไม่กล้าเข้าไปเยอะกว่านี้ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไม่ได้กลับเมืองไทย
ไม่ได้กลับเมืองไทยฮะ ตรงนี้ดูน่ากลัวมากช่างกล้องลงถ่ายซูม ลงไปดูนะลองลื่นนะครับ นะเป็นเหวลงไป โอ้โห
หอบเลยพี่
หมอกเต็มไปหมดแล้วครับตรวจการได้ไม่น่าเกิน50 เมตร อ๋อดูเหมือนว่า หัวหน้าแก๊งจะเรียกแล้วครับเราต้อง ลงไปแล้วครับตอนนี้เดี๋ยว
ไปอีกนิดนึงครับพี่
เจอกัน
เดี๋ยวเปลี่ยนกันหน่อย
อีกนิดหน่อย
เปลี่ยนกันหน่อยพี่เปลี่ยนกันหน่อย
อีกหน่อยไหม โอเคเป็นตำแหน่งโอเค
เปลี่ยนตำแหน่งหน่อยพี่เปลี่ยนตำแหน่ง
ได้ โอเค
เดี๋ยวผมถือให้ ครับก็ที่แรกว่าจะขึ้นไปข้างบนให้สุดอะทีนี้เวลาไม่พอแล้ว
ฮะ
ก็ต้องไปดูที่อื่นอีกก็ เดี๋ยวเดินวนๆอยู่แถวนี้สักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็กลับ มาพี่เดี๋ยว
โอเค
ลง YouTube แน่นอนเดี๋ยวพี่ไป search ดู
<laughs> คลิปนี้
เอามา
มามีผู้ร่วมเดินทางอีกหนึ่งท่าน
นี่ท่านกรครับ
ท่านกร
หอครับหอ
หอ วันนี้ไม่ได้มาจับใครแต่มาเที่ยว
ไม่ได้มาเที่ยวมาจับหมีครับ
จับคอแพทย์ครับ จับ จับ
เมา
สาวๆเกาหลีดีกว่าไหม
ทริปของเราก็กำลังเดินลงกันมาครับ
อ๋อท่านหัวหน้าครับเข่าอ่อนเป็นพิเศษวันนี้หลังจากเมื่อคืน
ท่านหน้าท่านว่าจะขึ้นไปข้างบนไปเล่นดัมเบลกับไอ้นั่นนะ
โอ้ถ้ามีเวลาผมก็จะขึ้นไปเหมือนกัน
แต่ โอเคครับเดี๋ยวเราลงกันดีกว่าพี่
โอเค 안녕하세요
อ้าวญี่ปุ่นญี่ปุ่น
Thailand We are from Thailand. Nice to see you.
อืม
เอ้า ถ่ายก็ไม่บอก
อยาก ถ่ายอยู่ เดินมาเลยครับ ผม YouTube อยู่ครับ
วิดีโอ
ระวังพี่ รองเท้าหนังรองเท้าภาพยนตร์มันลื่นต้อง
แต่ไอ้นี่มันไม่ลื่น
มันลื่นนี่มันลื่น
ถ้าบ้านเรานี่ <laughs> เรียบร้อย
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปด้านล่าง มาโอ้โหดูมุมนี้กันครับ
บ้านเราแปลกบ้านเรามันเลื่อนนะไม่อันนี้มันไม่แต่แค่น้ำ
โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ
จริงๆมันเลื่อนนะแต่นี่มันไม่เลื่อน
ไม่